สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการขาเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะอ่านแล้วก็ยังงงๆอยู่นิดนึงนะคะคุณนุกนิกเวลาปิดปิดเทอมคุณนุกนิกทำอะไรตอนเด็กๆนานมามากแล้วเข้าใจว่านึกไม่ออกแต่พยายามหน่อย
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ <laughs> เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ทำอะไรทำอะไรอืม
ปิดเทอมเหรอ ก็ชวนเพื่อน
เล่นเตยวันนี้ฉันได้ยินคุณพูด
<laughs> ชวนเพื่อนแบบไปอาไปเล่นน้องเล่นน้ำว่ายน้ำกันจริงๆเมื่อก่อนชอบไปบ้านเพื่อนไปนอนบ้านเพื่อนสาเหตุเพราะอะไรเพราะบ้านเพื่อนมีสระว่ายน้ำ
อ๋อโชคดีคิดว่าจะบอกว่าบ้านเพื่อนติดคลอง
<laughs> อุ๊ยอะไรอะ
โอเคโอเคสระว่ายน้ำอ่ะแล้วไงต่อ
<laughs> รายการที่สุด
คือเล่น
เออไปไปไปเล่นน้ำว่ายน้ำเล่นอะไรอย่างงี้
อ่า ปิดเทอมเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะเล่นคุณนุกนิกหรือไม่นะคะบางคนก็จะไปหางานพาร์ทไทม์พาร์ทไทม์ทำนะ
ค่ะ อุ้ยส่วนน้อยนะ
เอ้ยส่วนมากหรือว่าไปแบบเล่นดนตรีกีฬาศิลปะ
<laughs> เหรอ แสดงว่าเด็กที่โตขึ้นละอ่า
อ่าคือเหมือนกับแบบว่าเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่มีกิจกรรมอย่างหนึ่งค่ะที่เด็กเลือกน้อยมาก
ค่ะ อะไรเอ่ย
อ่านหนังสือ
เออจริงนะ
อืม
ก็ปิดเทอมแล้วว่าจะให้อ่านหนังสืออะไรอีกเออ
เขาบอกว่า เออเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า กิจกรรมนี้นะคะเป็นการช่วยเพิ่มทักษะการเรียนรู้และมีประโยชน์มากคือการอ่านหนังสือนะคะ
ค่ะ
มันสร้างสรรค์คือไม่ว่าจะเป็นวัยไหนเนี่ยควรจะอ่านหนังสือทั้งนั้นเออเขาบอกว่าคุณนุกนิกรู้ไหมสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยนะคะในปีห้าพัน
อืม อืม
เอ่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่าเด็กไทยมีสถิติการอ่านหนังสือลดลงจนน่าตกใจ
ค่ะ
เฉลี่ยเลยทั้งปี
ทั้งปีอ่ะเท่าไหร่บอกมาเลยดีกว่า
สองถึงห้า เล่ม
เอ้ย นี่อ่านแบบว่าเป็นเป็นเป็นแฮร์รี่เล่มใหญ่ๆใช่ไหม
จริง ซึ่งมันควรจะมากกว่านี้เพราะว่าเด็กไทยต้องมีหนังสือเรียนอ่านด้วยนะ
เออจริงอย่างน้อยอะวันวันหนึ่งก็เรียนอย่างน้อยห้าวิชาแล้วอะ
ถูกไหม เออเขาบอกว่ามันเอางี้น้อยที่สุดอะถ้าเกิดเทียบกับประเทศอาเซียนรอบๆอะแล้วเราก็จะเปิด
ห้าเล่ม ค่ะ
เอ อี ซี
นะ
อะไรเอ่ยมีความรู้รอบตัวน้อยกว่าคนอื่น เด็กไทยจ้า
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
เพราะนางไม่อ่านหนังสือนะเขาบอกว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการอ่านของเยาวชนไทยให้ก้าวไกลไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
และเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับเด็กไทยอีกทางหนึ่งเนี่ยนะคะจึงมีการจัดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติค่ะเป็นนิทรรศการต่างๆเกี่ยวกับหนังสือเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจริงตอนนี้มีอยู่อ่า
ใช่เขาจัดตลอดอืม
และในปีนี้เองกรุงเทพมหานครได้รับเลือกให้เป็นเมืองหนังสือโลก
ค่ะ โอ้โหเยอะที่สุดในโลกใช่ไหมหนังสืออะ
เอาอะไรมาเลือกอะคือเมื่อกี้เพิ่งจะบอกไปเองว่าเราอ่านหนังสือน้อยสุด
เขาบอกว่าเมืองหนังสือโลก
ผลิตออกมาเยอะ
เออนะ
ผลิตออกมาเยอะมาก
แต่ถามว่าคนอ่านไหม
ไม่มีคนอ่าน เอาอะไรมาเลือกอยากถามถ้าคุณผู้ชมรู้แล้วเขียนอีเมลมาบอกเราหน่อย
โอเค
เขาบอกว่ามีแนวคิดที่ว่าการอ่านคือการพัฒนาชีวิตถูกเพื่อเน้นย้ำให้สังคมไทยร่วมกันสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้กับเด็กตั้งแต่เล็กๆนะคะ
ค่ะ นะ
คุณสุดใจพรหมเกิดค่ะผู้จัดการแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน พูดถึงข้อดีของการอ่านหนังสือไว้ว่า
ค่ะ
การอ่านหนังสือไม่ใช่เรื่องเครียดนะคะแต่กลับเป็นการผ่อนคลายสมองและจิตใจที่ดีอย่างหนึ่งอีกทั้งยังฝึกให้เรามีสมาธิและมีจิตใจที่มั่นคง
อืม อืม ค่ะ
เป็นการเพิ่มทักษะการเรียนรู้การอ่านภาษาและจินตนาการได้เป็นอย่างดีนะคะ
นะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ คุณสุดใจยังพูดถึงกิจกรรมการอ่านหนังสือในช่วงปิดเทอมอีกด้วยนะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วช่วงปิดเทอมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีนะที่เด็กเนี่ยจะเลิกอ่านหนังสือเรียน
อ
ออกนือกกรอบ
ม อือฮึ
มาอ่านหนังสือเรื่องอื่นๆบ้าง
ใช่หนังสือก็แบบ
คือเลือกที่ตัวเองชอบ
อา หนังสือก็ไม่ได้เฉพาะหนังสือเรียนอย่างเดียวนะคะอย่างหนังสือการ์ตูนก็ได
อืม เออไม่จำเป็นต้องไปท่องได้ไม่จำเป็นต้องไปท่องแบบทวีปของเราโลกของเราเอ่อทุ่งหญ้าสวรรณามีกวางกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องท่องละ
้อา นะ มีหญ้ากี่เส้น อะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่จริง
เออหญ้าประเภทไหนที่อยู่ที่ทุ่งหญ้าสวรรณา
พอไป เยอะไปอันนั้นน่ะ
อะไรอะนึกออกมาเออ
พักผ่อนสมองอ่านการ์ตูนจะได้มีจินตนาการขึ้นมาอะไรอย่างงี้
ไปอ่านอะไรก็ได้อ่านจริงๆอ่านนิยายอย่างที่เด็กชอบก็ได้นะ
อืม ค่ะ
อ่านแบบอะไรต่างๆนานาหนังสือปรงหนังสือแปลได้หมดเลยนะคะเขาบอกว่าทันทีที่เด็กอ่านเนี่ยนะคะเขาจะค้นพบตัวเองด้วยทางหนึ่งว่าเขาชอบอะไร
ค่ะ อ
เออืชอบแบบไหนชอบอะไร
ม อย่างน้อยก็รู้ว่าตัวเองชอบอ่านหนังสือ
ใช
ล แนว่ไหน
ค้นพบแนวทางและค้นพบความถนัดของตัวเองนะคะคุณสุใจบ่อยค่ะว่าการปลูกฝังให้เด็กสนใจการอ่านมากขึ้นเนี่ยนะคะต้องเริ่มจากครอบครัวเออจริงนะคะให้ความสำคัญกับการอ่านหนังสือนะคะพ่อแม่เลือกหนังสือตรงตามการพัฒนาการของลูกคือเลือกให้เหมาะกับอายุนะคะสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์เลยนะคือถ้าเกิดคุณแม่อ่านอ่านให้ลูกฟังเนี่ยลูกจะชอบแล้วมีพัฒนาการด้านภาษาที่ดี
อา ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ อืม จริงเหรอ? ก็คือเด็กสามารถรับรู้ได้ตั้งแต่ช่วงที่อยู่ในครรภ์เลย
ถูกต้องแล้วคนที่อ่านหนังสือนะคะคุณผู้ชมจะมีเขาเรียกว่าพรสวรรค์
ค่ะ
และมีการพูด
อือฮึ
ได้ดีกว่าเด็กที่ไม่อ่านหนังสือ
อืม จริงนะ อันนี้เรื่องจริงนะ
เขาจะมีการเรียบเรียงคำพูดและมีวิธีการสื่อสารออกมาเนี่ยมากขึ้นแล้วเขาจะมีคลังคำศัพท์ใช้คำนี้คืออ่านหนังสือเยอะไง
อืม อืม
มันจะมีคลังคำศัพท์อยู่
จะมีคำศัพท์เต็มอยู่ในหัวไปหมดอืม
เราสามารถดึงออกมาใช้ได้เด็กคนนี้จะสามารถสื่อสารได้ดีและใช้ภาษาได้เพราะมาก
จริงนะ เพราะว่าแบบเหมือนการอ่านหนังสือไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน หรือว่านิตยสารทั่วไปนะคะ มันก็จะแบบทำให้เราจินตนาการไปได้ด้วยเนาะสมองก็ได้แบบใช้ความคิดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
คำศัพท์ต่าง ๆอย่างที่คุณมดพูดไปนะคะ
อืม
ตรงนี้เอาแบบเก็บอยู่ในสมองของเรานะคะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเราส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยนะคะอ่านหนังสือตั้งแต่อายุตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กๆอ่ะตั้งแต่เขาเริ่มต้นเลยบางคนเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกหรอกแต่ให้เขาอยู่กับหนังสือเปิดให้เห็นภาพบ้างให้เห็นตัวหนังสือบ้างเนี่ยนะคะจนถึงเก้าขวบในช่วงนี้ถ้าเกิดเราสร้างได้
อืม ค่ะ อืม อือฮึ อือฮึ
จะทำให้เด็กคนนั้นรักการอ่านไปตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะคะ
ๆ จริงเหรอคุณผู้ชมฟังให้ดีแล้วกันนะ
เฮ้ยแต่จริงแต่จริงดิฉันนะตั้งแต่เด็กๆแม่ทิ้งไว้กับหนังสือ
อ
เออชือบอ่านหนังสือต้องอ่านทุกวันเออ
ม ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะคุณสุใจยังฝากทิ้งท้ายไว้ว่าเพื่อส่งเสริมศักยภาพจินตนาการและความรู้ให้กับเยาวชนไทยค่ะยังมีโครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะ
อืม มันคืออะไรคะคุณมด?
เป็นโครงการส่งเสริมการอ่านช่วงปิดเทอมทั้งในพื้นที่เขตกรุงเทพและทั่วประเทศค่ะในนั้นเนี่ยจะมีหนังสือทุกประเภทเลยนะทั้งนิยายวรรณกรรมนวนิยายหนังสือความรู้ทั่วไปหนังสือการ์ตูนเพื่อความรู้และความบันเทิง
อืม ค่ะ
ที่มีไว้ให้กับเด็กทุกช่วงวัยรวมถึงคนในครอบครัวเห็นความสำคัญของการอ่าน
ค่ะ
เสริมสร้างความรู้ความสัมพันธ์ในครอบครัวข้อที่หนึ่งไปเปลี่ยนชื่อบ้านนี้
ทำไมล่ะ
อยากเข้าไหม
บ้านอัจฉริอัจฉริ
บ้านหนังสืออัจฉริยะฟังแล้วอยากเข้าไหม
อุ้ยก็แบบทำให้เด็กเป็นอัจฉริยะไงไม่ดีเหรอ
ไม่คือการตั้งอะไรอย่างนี้มันต้องอยากให้เด็กเข้าเป้าแบบทำให้เด็กอยากเข้าเป้า
อ้าวก็เด็กอยากเป็นอัจฉริยะ
บ้านหนังสืออัจฉริยะเด็กกลัวนะ คือมันดูจริงจังอะคุณนุกนิกนึกออกมาพอมันจริงจังปุ๊บเด็กมันจะนึกถึงว่าเอ๊ะฉันยังไม่เปิดเทอมเลย
อ่า
ทำไมฉันต้องทำอะไรจริงจังขนาดนี้
ทำไมต้องมาอยู่ในบ้านอัจฉริยะแห่งนี้อ่า
นึกออกมาเออมันอาจจะแบบซอฟต์ลงหน่อยมาหรือยังไงแต่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้อง
โอเค ใช่ไม่
ถึงกลุ่มเป้าหมายมากกว่านี้นะคะสำหรับการปิดเทอมครั้งนี้นะคะน้องๆก็สามารถเขาเรียกว่าเปิดโลกให้กับตัวเองเป็นโลกใหม่นะเราสามารถเลือกอ่านหนังสือที่มันมีหลากหลายเนื้อหาทั้งที่มันตรงกับเราบ้างหรือว่าเป็นเรื่องที่เรายังไม่รู้เลยบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นการเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ชีวิตให้กับน้องๆเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณนะคะข้อมูลจากพิมพ์ชนกสอนเพชรทีมคอนเทนต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ